เรียนเพื่อนๆ ในปัจจุบันเรามีตัวเลือกมากมาย ในการสื่อสารระดับโลก ในวิดีโอวันนี้ ฉันจะชี้แนะแนวทางในการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คุณส่งข้อความถึงชาวต่างชาติ คุณจะสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้แม้ว่า คุณจะไม่รู้ภาษาต่างประเทศก็ตาม ตอนนี้ฉันจะจำลองให้คุณดูว่ามีความสะดวกเพียงใดในการสื่อสารกับเพื่อนต่าง หลังจากติดตั้ง Gboard สมมติว่าฉันต้องการส่งข้อความถึงเพื่อนต่างชาติผ่านเป็ดโซ หลังจากที่คุณเพิ่มข้อความไว้ในช่อง แป้นพิมพ์จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว คลิกที่สัญลักษณ์จุด3และเลือกไอคอน The Set เพื่อเปิดใช้งาน ตอนนี้แป้นพิมพ์บนมือถือของคุณสามารถใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ได้ ตอนแรกคุณจะตั้งค่าภาษาในการแปล คุณจะพบกับตัวเลือกภาษาที่คุณต้องการในแถบด้านซ้ายเพื่อเริ่มต้นใช้งาน ด้านขวามีตัวเลือก ให้คุณเลือกภาษาสำหรับการแปลของเพื่อนได้ ประการที่ 2 นี้มอบช่องทางให้ฉันเขียนข้อความในภาษาที่ฉันเข้าใจ เมื่อฉันพิมพ์ข้อความ มันจะแปลเป็นภาษาที่เพื่อนของฉันเข้าใจทันที หากต้องการส่ง ฉันแค่คลิกปุ่มลูกศร และข้อความจะถูกส่งไปยังเพื่อน ถ้าเราเปิดไมโครโฟน เราสามารถพูดและแปลได้เลย และหากเพื่อนของฉันใช้บอหรือเช่นเดียวกัน ข้อความที่พวกเขาส่งมาจะแปลเป็นภาษาของฉันอย่างน่าเชื่อมั่น คุณคิดว่ามันสมบูรณ์แบบไหม ส่งคำสวัสดีใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆได้ง่ายมากกับทริคนี้ ตอนนี้ฉันจะแสดงให้เห็นว่าทำไมฉันถึงชอบใช้งานดิวิวและขอบมาก เริ่มจากการเลือกเพื่อนที่จะส่งข้อความ จากนั้นคลิกไอคอนลูกโลกและกดค้าง เลือกแป้นพิมพ์ Gboard แล้วไปที่ไอคอนยูเตทุนไซต์เลือกภาษาที่ต้องการแปล พิมพ์ข้อความให้เสร็จสิ้น และคลิกปุ่มแปล เพื่อนำข้อความไปสู่ปุ่มลูกศรสำหรับการส่ง ลองดูสิ การสื่อสารนี้กลายเป็นเรื่องง่ายดาย หากต้องส่งข้อความใหม่ ฉันจะปิดข้อความเดิมและพิมพ์ต่อไปเลย สำหรับเพื่อนรักของฉันที่กำลังมองหาวิธีการติดตั้ง Gboard นี่คือขั้นตอนที่ง่ายๆสำหรับผู้ที่ใช้งาน Gboard คุณเพียงแค่ไปที่ดีกว่าค้นหาแอป Gboard ดาวน์โหลด และติดตั้ง เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้น เปิดแอปพลิเคชันและตั้งค่าตามขั้นตอนที่แสดง ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใช้งาน Gboard บนโทรศัพท์ของคุณได้แล้ว เมื่อคุณตั้งค่าแป้นพิมพ์ของคุณแล้ว คุณก็พร้อมที่จะใช้งานได้ทันที เช่น เมื่อคุณเปิดโปรเซลเพื่อส่งข้อความให้กับเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติ คุณเพียงแค่คลิกที่ช่องข้อความเพื่อเปิดแป้นพิมพ์ จากนั้นคลิกจุด3เส้นและเลือกไอคอนยูเดทุนไซต์เลือกภาษาที่คุณต้องการและภาษาของเพื่อน คุณก็สามารถพิมพ์ข้อความในภาษาของคุณได้แล้วส่งให้เพื่อน เพื่อนรัก สำหรับผู้ใช้โพโปคุณสามารถดาวน์โหลด Gboard ได้ง่ายๆ เพียงไปที่ BB Store และค้นหา Gboard เพื่อติดตั้ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดาวน์โหลดแอป Gboard เพื่อมือถือของคุณ เพียงแค่ดาวน์โหลดแล้ว เปิดใช้งานและตั้งค่าตามขั้นตอนที่เราจะบอกคุณต่อไป ดังนั้นการติดตั้ง Gboard ก็เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้คุณสามารถส่งข้อความถึงชาวต่างชาติผ่านแอป Gboard บนโทรศัพท์ของคุณ คุณสามารถส่งข้อความถึงเพื่อนได้ผ่านทาง Facebook เปิดซอยเตเรเซลหรือเครื่องมือส่งข้อความอื่นๆ